Ten seconds left. One enemy remaining.
ครับ
One enemy remaining. One.
ถ้าซับได้ก็ดีครับผม
ก็กูบอกว่าเรียนใน circulation
ยาวเกินไป
สั้นกว่านี้อีกเหรอวะ
ก็ circulation
แกก็ยังไม่มา พิมพ์ตกใจ เอส อาร์ สิพี่
พี่ร้อง
อ๋อหมายถึงว่า อยากซับแต่จน
มันต้องเล็งตรงไหนเห็นตัวว่าเขาเล็งกันทุกคนแหละเล็งนี้ก็ได้เล็งตรงนี้เล็งวันนี้เล็งหนึ่งทียิงเห็นทั้งบีสแกนอะไรวะ
มันสโมกนี่ มันช็อกดานี่
เลยออฟ
เฮ้ย พี่ชิม
ระเบิดอะไรของมันวะ
Enemy spotted B.
โอ้
In sight.
ล่าสุดเห็นโคก้าสองอ่ะเลนกับ
Spike down B. Last player standing.
สามสิบ
ไอ้ที่หนึ่งมันชื่อคนวะ
เงาเดี๋ยวนะฝั่งนู้นมีสโมกสองลูกเหรอวะ เพิ่งรู้นะเนี่ย
Spike down A.
Our spike's down.
เอาเหรอ
ไอ้บีมันทำแอคว่ะ
เฮ้ย อ๋อ ไม่คิดว่าอยู่ด้วยกันสองตัว
Last player standing.
บีมันทำแอคเกินใกล้เคลียร์
Cutting their vision.
ใกล้เคลียร์ใกล้เคลียร์เอลโบยังไม่เคลียร์ลองเอลโบวางโลด
Don't resist.
โอ้ไม่ทัน บิมสี่สิบเอลโบ เวรี่เก๋กูด
Get out of my way!
Still in sight.
ขวาเคลียร์ซ้าย going out.
Cover going out.
มีพวก
Pathetic.
ไอ้เจ๊ตัวหนึ่งปะเข้าไม่ได้
ควันจะหมดแล้วนะปิดควันก่อนปิดควันปิดควัน
ไม่ได้ไม่ได้เคลียร์ยูฮอนะ
heaven ขวา heaven ขวา heaven ขวา
Hey, what happened?
เฮ้ย โอ้โหมัวชักแม็กยูฮอนะ
ลบสี่สิบ
แต่พี่ฟอผมผมก็ดีใจนะ <laughs> ช่วยช่วยกัน ช่วยช่วยกัน follow กันนะครับ คุยกันเอง
เป็นมาสโมกอ่ะรู้อนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ้าวเสียงหลุดจริงนะ
เลสอยู่การ์เด้นล่าสุด
There.
สวยอีกตัวหนึ่งอยู่การ์เด้นนะ
Cutting their vision.
เพราะว่า เอส ที พี มาหา
เฮ้ยมันว่าเลย
อ่าอยู่หอก็ไม่ใช่ได้
ฮุก้าฮุก้า
One enemy remaining.
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยเขียวอืออ๋อมันมันดึงอะดิ
Careful now. Revealing area.
สายไกลเคลียร์ Hookah เคลียร์ยึดหน่อย ยึด Hookah หน่อย
โอ้
Cutting their vision.
back site ตัว
โอ้เยอะไปหมดโอ้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยวะ
back
เฮ้ย Omen มัน warp แถวเนี้ย
ลอง
เฮ้ยขอโทษ
Someone's B. Going up.
สองตัวเลยเอ้ยสามสาม
Still in sight.
อะไรวะอะไรทำอะไร
เฮ้ย
ตีไม่ตีไม่ตีอันดีคัดได้
Last player standing.
อื ม
บนกล่องบนกล่องบนกล่อง
โอ้โหโดนยิงกันรู้
ลองมีคนวาง
พี่จะไปห้องน้ำอ่ะเอ้าไปเองกันเหรอเลดเอช็อตเอเออ
ว้าวว้าว
เอ้ย
Spike down B.
ให้ประตูมันเปิด
เหมือนมีตัว
มันดัน
มันมันอยู่มันอยู่ A short ระวัง A short นะ
มันดัด
มันดาอยู่ยูฮออ่ะไม่ก็
Right here.
ห้องน้
One enemy remaining.
ห้องน้ำเลย
ห้องน้ำตายแล้วอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
เอออยู่บนอยู่บน
โอ้โห Jinny yyAmroll ไม่ยังโหดเลยวา REYNA เนี่ยโอ้ยอ่ะกำลังพลิกเราแก็บไปช่วย ว่าหูฟังจะหลุดอ่ะแต่อ่าแต่โอ้ยโดนทุกอย่างเลย โดนทีละนิดทีละนิดแปด
Cutting their vision.
เร็วยูฮอ
Prepare for hellfire.
ำเหมือนอยู่หอสองตัว
แย่แล้วนิก
Scanning ahead.
ได้ปะ
Still in sight.
Enemy in defender spawn.
วางวางวางตอนนี้วางวางวาง
One enemy remaining.
โอ้โหดเกินจีเนียมโล หันซ้ายไปยิงหันขวาไปยิง โอ้โห
โคตรเก่ง
เท่ เกิน
Last round before the switch.
ทำไมไม่ขึ้นอิมวะ
มหัศจรรย์
มีดิ
Get out of my way!
เอ้ยโอเมนชอบเดินออกมา
โอ้โหนักโอ้ไม่ได้
Spike down B.
Still in sight.
ต้องเดินออกมาเลย
อ๋อน่าจะมาทางหกเก้าตอนนี้
ไหลเข้าเอเจอกันเอ
เฮ้ยเอมันมาแล้วแย่แล้ว เดินไม่ดีเลย เอ้าโชคตาโดนด้วย
เข้ามาแล้ว
มันอยู่นะพี่
เข้ามาแล้วตัวนึงแล้วก็
Spike down B.
อันตีอันตีรอบท้ายพี่
เราท้ายพี่จิน
Last player standing.
ช้าไปนิดสว่าเจ็ดสิบบีลองอย่างเงี้ย
ควันนี่
เดรเดรแง่เอาไปแล้วแง่
บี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 ครับ
Spike planted.
โอเค
โอ้โหพอดีหน้าเป๊ะ ขัดได้ชนะ back site ตัว กล้าปะ
เอลโบเจ็บเอลเอลก้าเอลโบ
Last player standing.
โอ้นายไทยอ่ะโอ้โหแม่ง พี่ยิงเอลโบไม่ตายอ่ะ
The city needs me. I can't be a
เอว่ะ
เออเออะ
เจ็ดมาลอง
หน้าพี่
นี่เนียนอยู่นะ เก็บเลยก็ได้น่าเสีย
เก็บเลย
มีเต็มแล้วเหรอ
กำลังจะเข้า ไม่ทันเข้า
เออเข้ามาแล้วของเฮียอยู่ของเฮียอยู่ของเฮีย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Spike planted.
โดนสวนกันมาตายเลยอ่ะ
เฮ้ยมาเข้ามา
shower
One enemy remaining.
ไม่เห็นในจอด
เก่งเกินนะ
กินกับอีโคอะดิ
เอาลองตัว ให้หมด ตัว
โอ้ยมันถ่ายมันมันอาจจะอาจจะอาจจะ
อะไรแล้ว
โอ้ยมันเป็นอะไร
ช่วยหน่อย โอ้ยเหี้ย
Get out of my way!
เอ
เอเอเอ เอาวับวับวับ
อ้าว
วับตัวหนึ่งอะ
พี่ดู shower อยู่อ่ะ
กลับกลับ
เสียงตีน
โอ้โหแม่งวิ่งยิงหัว
โดน เอ้าไอ้เฮียแท็กกูโดนได้ไงเนี่ย
เด็กไปบาท
<laughs>
เอา
กลับบีกลับบีสองตัวกลับบีสองตัว
ที่อยู่อยู่ตัน
One enemy remaining.
ดอก
Last player standing.
มัน
Spike down A.
ไม่ทันอ่ะ
ไอ้ฮูก้า
เออ ฮูก้าเหรอ
บนตัวหนึ่ง
กล้าตัว โซอะ
ทะลุได้นะ
พี่จะทะลุ
Cutting their vision.
โอ้เมื่อไปเอที่ร้องเลยนะ
ไปเอแล้ว
ดีจริงด้วย
โอ้ย บอมดับ
Spike down B.
อะไรวะน่ะ
ทิ้งให้ด้วย
โอ้เหมือนกัน
One enemy remaining.
คุมบอมกันเลย อันนี้เล่นเอแน่เลยน่าจะตุ๋ยเจอสอง
ช็อตแม่งจะตายก็ไม่ตายเนาะ คนจะตายก็ไม่ตาย วันอื่นอะแม่งเดินไปที่ไหนก็ตาย เอายังไงวะ จะเอายังไงอะ
ไม่ได้เก่ง
ศูนย์ชนะหนึ่งหนึ่งชนะสองสองชนะศูนย์มาสาม
ฮะ
สอง
แป๊บนึง
หนึ่ง อ่ะพิมพ์พิมพ์พิมพ์
เอาเอา
สามสองหนึ่ง อ่ะ
เอา
แล้วใครว่ามา
ไม่รู้
โอ้ย
จะรู้เหรอ
เฟกเหรอเฮ้ยแต่ช็อตมีตัวหนึ่งนะ
มาสอง
มันให้ one tap กูด้วย
ไปไม่ทัน
ควันละควันนี้ละ เฮ้ยบิมอยู่บิมอยู่ในเอนะ
เอ้าไปไหนแล้วอะเลส
บิมอยู่ในเอนะ
เลสไปไหนแล้วอะ
ตีนใหญ่มาก
อ้าวเลสไม่ถูกตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยระวัง ระวังมันเข้าหลังนะอัพมึงปล่อย
Down B
site เลยนะอย่างเงี้ย เสียงมันอยู่ site อะ
ไปใส่แล้ว
ระวังซี ทีระวังซีที
ไปแล้วเหรอ
รอละรอละรอละ
เอ้าไปตอนไหนอะ
เราได้บอกแล้วนะ
อ้อมบ้านมา
เฮ้ย
เอ่อไม่น่าอ้อมบ้าน เมื่อกี้มีเสียงตีนบิมอะ
ไป อ้าว
ไอเจน่าจะโยน
ไม่ออกมาอ๋อ
อ้าวทำไมขึ้นปริศนาตรงบ้านมันอะอ้าวทำไมขึ้นปริศนาตรงบ้านมันอะ
ลองไปดูดิพี่
ให้เราไปดูหน่อยขึ้นปริศนาตรงบ้าน
Thirty seconds left.
โยโร่แล้วป่ะ
ปริศ
ไม่เห็นมีอะไรเลย อะไรอ่ะ มันอยู่ในนี้อ่ะ
อยู่ใน warp เหรอ ใช่ไหม
อืม
ปล่อยไปเราชนะ
มีมีมี ulti อะเข้าได้นะเทคนิคอะเพื่ออยากโยโร่
เออไปโยโร่
Ten seconds left. One enemy remaining. Defenders win.
งงอ่ะ เงา
เฮ้ยเอาเออจบพอดีว่ะเออ
หนึ่งหนึ่งจุดห้าเก้า
จิ้ว
เฮ้ย
แครี่ว่ะ
เก่งว่ะ
เฮ้ยเรายิงสู้เนี่ยเห็นไหมพอมีพอมีอิมมาพี่สู้อิมได้เว้ยแต่ถ้าแพทแต่พี่สู้ไม่ได้ว่ะ เย้ในที่สุดก็กลับได้สาวอีกแล้ว